กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ หนูเป็นคนที่เปิดบทสวดมนต์นะคะ เปิดบทสวดมนต์ก่อนนอนฟังทุกวันทุกคืน แล้วก็จบด้วยบทพระมหาจักรพรรดินะคะ อยากทราบว่าเราจะได้อานิสงส์จากการฟังบทสวดมนต์ไหมคะ หรือว่าเราต้องสวดเอง เพราะว่าเป็นคนเปิดฟังทุกคืนนะคะ
จะฟังหรือจะสวด ถ้าเข้าใจ อานิสงส์ทางนั้นนะ มีลูกศิษย์หลวงตาหลายคนเขาไม่ค่อยสวดหรอกแต่เขาฟังตลอดเวลา เวลาจะทำธุรกิจเวลาจะนึกอะไรเนี่ยเขาจะใช้บทสวดมนต์ มันเวลาฟังอ่ะจิตมันต้องนึกไปใช่ไหมล่ะ เขานึกไปเนี่ย เขาไม่ได้นึกไปในบทสวดนะนึกบทสวดด้วยนึกถึงธุรกิจเขาด้วย ใช้บทสวดเป็นสื่อ เข้าใจนะเป็นสื่อธุรกิจเรื่องงานที่เขาทำ มีหลายคนนะฮะ แล้วไม่พลาดด้วยนะฮะ เพราะตอนที่เขาคิดถึงธุรกิจเนี่ย เขาอยู่กับบทสวด ถึงเขาไม่สวดแต่เขาคิด เวลาเขานอนเขาก็จะสวด ฟังสวดแล้วหลับ แล้วเขาไม่เคยฝันร้าย ไม่เคย เพราะวันไหนไม่ฟังนอนไม่หลับ <laughs> มันชินนะ <laughs> มันชิน
ครับกราบนมัสการนะครับ เมื่อมีคำถามอีก4คำถามสุดท้ายนะครับ เมื่อวานนี้ไปที่เมืองโบราณสมุทรปราการแต่เข้าไม่ถึง วันนี้ก็เลยได้มากราบที่นี่นะครับ ก็เลยขออนุญาตถามว่าเริ่มสวดบทสวดมหาจักรพรรดิตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และจะฟังหลวงตาทางช่อง YouTube ทุกวัน และสวดมนต์ตามส่วนใหญ่จะนอนสวดและหลับไป มีอยู่คืนหนึ่งฝันเห็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่ปานวัดบางนมโค อยากถามว่าเป็นฝันดี และหมายความว่าอย่างไร หรือแสดงว่าทั้งสององค์เป็นกระแสเดียวกันหรือเปล่าครับ
เหมือนกันนะฮะ หลวงปู่มั่นท่านก็เป็นโพธิสัตว์แต่ท่านลา แต่หลวงพ่อปานท่านยังไม่ได้ลา <laughs> ท่านเป็นกระแสเดียวกันนะฮะ ไตรสรณคมเข้าใจไหมฮะเหมือนกันนะฮะ อย่างเรานะถ้าปรารถนาเป็นพระเจ้า ก็ สร้างบารมีไปเรื่อยๆขี้เกียจไปก็ลาซะ ไม่มีอะไรนะฮะ อ้าว ลาพุทธภูมิไง ลา ก็ลาไง ก็ไม่เกิดไง คือลาคือไม่เกิด คือมันอยู่ที่กำลังเราเนี่ย ต้องเข้าใจเรื่องกรรมฐานท่านบอก กรรมคือการกระทำฐานคือจิตคือตัวเราเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราฝึกมันนานๆเข้าเนี่ย มันจะมีกำลัง บางคนบอกเอากำลังยังไงเอากำลังเวลาเอง โดนเมียด่าเองเฉยๆได้ไหมล่ะ <laughs> ถ้าเองเฉยๆได้นะก็มีกำลังแล้วล่ะเองไม่มีอันตรายอะไรแล้ว ไม่อันตรายจากรูปรสกลิ่นเสียงแล้วนะใช่ไหมล่ะนั่นคือกำลัง นานๆเข้าไม่ได้ยินด้วยซ้ำไปท่านบอกนั่นคือกำลังพร้อมที่จะตัดภพชาติได้แต่ปัญหามันใช้เวลาเท่าไหร่นั่นนะถ้าขี้เกียจก็นานหน่อยอะ ถ้าขยันก็เร็วหน่อยแค่นี้นะ
อย่างสมมติลาพุทธภูมิแล้วเกิดอยากจะเป็นอีกกลับมาได้ไหมครับ
ลาแล้วตัดแล้วนะ ตัดแล้วจริงๆเนี่ยไม่มีทางแล้ว เพราะมันรวมเป็นแก้วแล้ว บารมีทั้งหมดธุรกิจรวมแล้ว ทั้งหมดเลย ไม่มีแล้ว ก็จบแล้ว
คำถามต่อไปอีก2ข้อนะครับถ้ามีพระสงฆ์มาขอค่ารถกลับต่างจังหวัดเดินทางเราก็ถวายไปแต่อยากทราบว่าพระสงฆ์ที่มาขออย่างนี้ผิดวินัยหรือไม่หรือว่าท่านเดือดร้อนจริงๆจึงมาขอครับ
มันพูดยากนะฮะ เพราะพระทุกวันเนี่ย พูดยากสังคมทุกวันเนี่ยว่าสังคมวัตถุเจริญ จะเดินไปคงยาก ส่วนใหญ่จะโบกรถ <laughs> มันก็ไม่เป็นไรนะฮะทานไปเถอะ มันเป็นทานและบารมีฮะ ยังไงก็ได้บุญอยู่นะ
แล้วก็มีถามมาว่าฟังหลวงตาครั้งแรกไม่เคยเห็นหน้าหลวงปู่ดูก็เลยไปสวดตามใน YouTube เห็นภาพหลวงปู่ครั้งแรกหลวงปู่ยิ้มและกระพริบตาในเพจเสียงหลวงปู่ให้พรดีใจมากแต่ไม่แน่ใจว่าอันนั้นเนี่ยเป็นเทคนิคภาพเคลื่อนไหวที่ทางเพจทำหรือไม่เพราะดูกี่ครั้งก็ยิ้มและกระพริบตาครับ
มีไหม
เขาทำไว้ใช่ไหมครับครับ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
เป็นกุศโลบาย
ไม่ได้ดูไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับตั้งแต่สวดบทมหาจักรพรรดิมามีอยู่คืนหนึ่ง ฝันว่าตนเองเป็นพระ ทั้งที่ตนเองเป็นผู้หญิงแต่ห่มจีวรเป็นพระหมายความว่าอย่างไรและก่อนหน้านี้ประมาณ 1-2 ปีก็ฝันว่าตัวเองเป็นพระและกราบครูบาอาจารย์แบบพระเลยคือนั่งท่าเทพนนท์เบญจางคประดิษฐ์นั่งส้นเท้าแบบที่พระสงฆ์กับครูบาอาจารย์ครับหมายความว่าอย่างไรครับ
ก็อดีตเป็นพระไง ก็ชาติก่อนๆเป็นพระไง มันมีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย ความฝันอย่าลืมนะว่า กำหนดไม่ได้ เพราะนอนยังไม่กำหนดไม่ได้นะว่าหลับเมื่อไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาฝันเนี่ย ส่วนใหญ่ มาจากอดีต ส่วนใหญ่นะ หรือไม่ก็มาไปอนาคตก็มี ส่วนใหญ่จากอดีต อดีตที่บันทึกไว้ จิตสุดท้ายที่หลับ มันพาไป จิตสุดท้ายเพราะปกติเนี่ยเราไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ใช่ไหม ถ้าเราสวดมนต์ให้หลับเนี่ย เราเริ่มตามทิศทางมันได้แล้ว เริ่มจะเติมตามทิศทางของความหลับได้ สำหรับผู้ที่ฝึกกรรมฐานนะฮะอยากเข้าใจ ตามมันนะ สนุกดีนะฮะ เมื่อคืนนี้ตามมันไปถึงไหน มันหลับตอนไหนคือฝัน ถ้าไม่ฝันก็คือพัก จิตพักจิตไม่บันทึก
คำถามสุดท้ายแล้วนะคะอยากทราบว่า มีคนเคยบอกเคยสอนว่าให้อธิษฐานนะคะว่าเวลาทำบุญขอให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานอยากทราบว่าอันนี้หวังสูงไปไหมคะหรือว่าเป็นบาปไหมหรือว่า
น้อย
มัน
ไป
อะไรนะคะ
น้อยฮะ
น้อยไปใช่ไหมคะ
ครับ ในพุทธศาสนานี่น้อยมากนะผู้ที่ปรารถนาเป็นไม่เกิดนะ พุทธศาสนาจริงๆนะมันมีสามนัยยะเข้าใจไหม ผู้ที่ปรารถนาเป็นพุทธเจ้า ผู้ปรารถนาเป็นพระปัจเจกภูมิ พุทธ นอพุทธภูมิปัจเจกภูมิและพระอรหันต์คือไม่เกิด สุดท้ายเลย คนที่จะไม่เกิดต้องรอพุทธะ รอหนอพุทธภูมิ เพราะนั้นอธิษฐาน ต่ำสุดในธรรมดา ทั้งหมดเลย <laughs> เวลา พระอย่างหลวงปู่ดูเนี่ยนะ เคยเอารูปท่านเนี่ยอย่างหลวงปู่ทวดก็เหมือนกันไปให้เกจิเขา อธิษฐานเนี่ย เขาไม่กล้านะฮะ ไปถึงเขายกมือไหว้สาธุหลวงปู่ <laughs> ยิ่งองค์ไหนที่ปรารถนา โพธิสัตว์นะ ฝากชีวิตผมไว้กับหลวงปู่ด้วยนะครับ องค์ไหน <laughs> เป็นพระอรหันต์กับโมทนาหลวงปู่ด้วยนะครับผมไม่ไปกับหลวงปู่แล้วนะครับ มีแค่นี้ ลองคิดดู <laughs> ห่างกันเยอะนะ เพราะนั้น หลวงพ่อท่าน สอนประจำไปเจอท่าน ท่านบอก เองอย่าไปเกิดเลยท่านบอก จริงท่านบอกจริงๆนะเองมีกำลังเองก็ตัดภพชาติไปเถอะ เองไปเกิดไม่เกิดเป็นอะไรก็ตามมันก็ไม่เกิดเหมือนเดิม เป็นพุทธเจ้าเองก็ไม่เกิดแต่มันเท่หน่อยเอง เท่ชาติเดียวนะ ใช่ไหม พระเจ้า <laughs> เหมือนกันดันว่า <laughs> เพราะนั้นจะเข้าใจเรื่อง ศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องจิตวิญญาณโดยตรงนะฮะ ไม่ใช่สอนไม่ใช่ให้พระมาเรียนหนังสือนะไม่ใช่นะ พระรุ่นหลังมาเรียนเองนะ ไม่ใช่ สอนเรื่องจิตวิญญาณโดยตรงนะสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เกิดแล้วทำไมต้องตายตายแล้วจะทำไม ต้องฝึกอะ ฝึกเตรียมตัวตายแล้วเตรียมตัวเกิดไง ใช่ไหมล่ะก็ฝึกไปสิ บางคนบอกโอ๊ยทำงานฝึกไม่ได้อ้าว เองฝึกไม่ได้ได้ยังไงลมหายใจเองยัง ทำได้ทุกครั้ง เองนึกถึงพระไม่ได้หรือไงฉันบอก เองห่างทางโลกบ้างสิ ก็นึกถึงพระไงนี่ห้อยพระไว้ก็กำพระ ใช่ไหมอาที่แจกไปเนี่ยให้นึกท่านบอกนะ รูปลักษณ์หลวงปู่นะ รูปลักษณ์ข้านะมันก็เหมือนโพธิสัตว์ทั่วๆไปอ่ะมันก็มีทั้งโลกและธรรม เพราะยังไม่ได้รวม เองก็สามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ได้ทั้งโลกและธรรม หลวงตาก็เลยลาออกจากงานแล้วก็บวชไง เพื่อนบางคนมันยังงงนะว่า คิดได้ยังไง ที่สร้างอย่างนี้ได้ หลวงตาก็เลยบอกว่า ถ้าเราอยู่กับไตรสรณคมนะ คิดอะไรไม่ออกเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะหลวงพ่อท่านสอนไว้ ไตรสรณคมนะ ท่านมีทุกอย่างไงท่าน มีทั้งโลกและธรรมไง เรามีโลกก็จริงอะธรรมเราไม่มี ถึงมีบางอย่างกันน้อยมาก ทำไมเราไม่เอาอยู่ที่ท่านนะ ใช่ไหมล่ะแล้วเวลาอธิษฐานอะไรมันก็จะมีความรู้สึกว่าจะคิดออก เนี่ยง่ายไม่ใช่ยากนะ สมัยท่านอยู่เด็กท่านยังสอนเด็กนะเองนึกถึงข้าบ่อยๆเอง สอบยังไงก็ผ่าน จริงฮะ จริงๆเลย ง่ายไม่ใช่ยากอะไร บางอย่างยังคิดไว้โอ้โหเราคิดได้ยังไงวะเนี่ย ย้อนไปแล้วกูคิดไม่ออกนะอย่างเงี้ย แต่คิดได้ไงโอ้ กระแสท่าน ด้วยความเชื่อไง เชื่อเรื่องของกรรม เชื่อเรื่องนรกสวรรค์นะ เชื่อการเวียนว่ายตายเกิด มันไม่น่ากลัวอะไรท่านบอก มันไปง่ายๆเกิดง่ายๆตายง่ายๆก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วไง ยิ่งยุคนี้ท่านบอกโอ้ยสั้น100 ปี 40,000 วันวันหนึ่ง24 ชั่วโมง ตอนนี้ จะอยู่สักกี่วันนะ พระเจ้าองค์ปัจจุบันนี่นะ สั้นนะ สั้นกว่าทุกองค์ด้วย ไม่เหมือนองค์ก่อนนะองค์ก่อน 30,000 40,000 นะองค์ข้างหน้า 70,000 นั่นนะ องค์นี้สั้นมากแล้ว เดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็เกิดอีกแล้ว ถ้าเราฝึกจริงๆนะ ปวดหัวนะ เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่อะไรวุ่นวายไปหมดเลย <laughs> ฝึกกรรมฐานจริงๆแล้วนะฝึกแล้วสนุกนะบอกก่อน โดยเฉพาะในโลกวิญญาณยุคนี้นะ ตายก่อนกำหนด มากขึ้นทุกวัน เพราะโรคระบาดเนี่ยที่เราเห็นทุกวัน โรคภัยธรรมชาติโรคอุบัติเหตุ ฝึกไว้ จะได้เอาพวกนั้นมาเป็นพวกไง